ไฟแห้งห่อน ข้างหม้อเดือดแล้วก็เอาพริกลงใส่
ป้าเพื่อนหูเขาเหรอคือ
หมักเผ็ดใส่หลาย หมักบ่เผ็ดใส่น้อยเด้อค่ะ
เขาว่าว่าคือไฟเรื่องเขาว่าเขาทางเมืองเขา ไปตาไปหรอก คือไปว่าคนเขากัน เขาไปก็มาละทางเมืองเขา
ตามไปด้วยใบมะขามอ่อนเนาะจ้ะเนาะ
ถ้าบอกเขาว่าถึงไหม
ใบมะขามอ่อน แซ่บ
ใบก็ใบหมดจู
ตะไคร้ใบมะกรูด
ให้ผมเห็นไหน เห็ด
เห็ดเพิ่มเห็ดเพิ่ม
ให้คนข้างมาคนร่องมา
อืมเฮ็ดเบิ่งซับควายละ
ไปห้องกลาง
หมูหวานเมื่อ
ปลาแดกนัวๆ
เอาก้างเอามา
นะจ๊ะเนาะ ล่อล่อหมอเขาก็มาล้างเห็ดก่อนนะคะเนาะ แช่น้ำเกลือไว้ ให้มันล้างร้อนๆ อันบ่ใส่น้ำเกลือมันก็ล้างยาก
เอาขึ้นมาบนในตอนไงกัน อุ้มมือแม่กวาดใช้มือนะ เออโอ้ย อัดวิดีโออยู่ได้นี่ครับบอกนำ
ล้างให้มันร้อนๆ มันสิ
อืมกำลังตรง
เอาน้ำออก ต้องกล้องกล้อง ขี้ดินขี้หญ้าออกให้มันไหลออกข้างนอกมันเอาสามันสิหัก ล้างเห็ดล้างหอยนี่ก็ล้างคือกันถ้าล้างข้ากะละมังมันสิบ่ร่วน ตรงนั้นล้างให้มันน้ำไหลออก น้ำมันไหลถึงขี้ดินมันจะค่อยออกไป หม้อเดือดได้ที่แล้วนะแต่เนาะก็เอาเห็ดมาใส่นะคะ โอ้เป็นตะเสียผัก เห็ดดอกจุ่มๆแซ่บ
อือหือ น้ำลายไหลเลยปะ
สุดท้ายก็เตรียมหัว
โอ้ยางตรง
โอ้ สุกแล้ว เอาลูกโดดใส่เคยใส่แต่ลูกโดดแกงหน่อใหม่เลยตัวนี้ใส่หอดแกงเห็ด ไผมักเห็ดกะ กินลูกโดด ใส่ตัวลายต้นหอมใส่ลงไปนะจ๊ะใส่ผักหลายๆมันจังสิแซ่บ ใส่ข้าวคั่วลงไปนัวนัว
อืม
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง
ซิม ซิมมั้ง
เห็นแล้วหิวข้าว โอ้แซ่บครับ <laughs> แซ่บยัง